ครับเพื่อนๆทีมงานนกเขาใหญ่ผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่สอกดาว วันนี้มาจังหวัดสุรินทร์ครับแวะเติมน้ำมันครับช่างเลแวะซื้อกับข้าวสวัสดีครับช่างเล
สวัสดีครับ
ช่างเลมาจากซื้อกับข้าวครับ บรรยากาศครับปั๊มครับ เติมน้ำมันในจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็จะออกไปหาต่อแถวสุรินทร์นี่แหละครับ บรรยากาศครับ รอบปั๊มน้ำมัน แวะพักรถก่อนครับ มาแต่เช้า เพิ่งตี สี่ครึ่งเองครับ วันนี้ ทีมงานไม่ว่างครับ พากันไป มีธุระกันหมดครับ เลยมาแค่สองคนครับนี่ มากับช่างเลสองคนครับวันนี้ทีมงานเรา และเดี๋ยวค่อย นี่ครับฝากกดติดตามกดไลค์ กดถูกใจให้ทีมงาน ตั้มนกเขาใหญ่เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับ ตัวนี้เจ้าพงศักดิ์เล็กก็จัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นกป่าอยู่ข้างบนครับ พงศักดิ์เล็กจัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ตอนเช้าครับแต่เช้าเลยครับนี่ พงศักดิ์เล็กครับจัดแล้วหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวผมจะเอานกลงมาให้ดูครับ ทำได้แล้วครับเจ้าพงศักดิ์เล็กครับหนึ่งแต้มครับตอนเช้าครับ หมายแรกครับ เดี๋ยวนกลงมาให้ดูครับ มือเรียวนะเพื่อนๆ ต้องขออภัยครับ นะครับ นกครับ ต้องขออภัยครับ พงศักดิ์เล็กครับ ทำได้แล้วครับหนึ่งเช้าตอนหนึ่งแต้มครับตอนเช้าครับ หมานแล้วครับ หมายแรกเลยครับวันนี้มาสุรินทร์ครับ ไม่พลาดครับ ได้กำขาแต่เช้าเลยครับ มาสองคนกับช่างเลครับ เสียนี่ต้นมันไม่ว่างครับวันนี้ครับ นี่ครับ เฉลยครับ ครับเจ้าพงศักดิ์เล็กครับ หมายแรกครับ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆปลดนกด้วยครับ คุณครับ นกป่าครับ เจ้าพงศักดิ์เล็กครับแต้มสองครับ มาสุรินทร์ครับ จัดแล้วครับ แต้มสองครับ คุณครับนกเฉลยครับ เดี๋ยวผมจะ เอานกลงมาครับมือเดียวครับ เดี๋ยวจะลงมาให้เพื่อนดูครับ ลงมาให้เพื่อนๆดู โอ้ ยากครับเพื่อนเพื่อน เอาลงยากครับ มันครับเฉลยครับ กิ่งมันเล็กครับ ต้องขออภัยครับมือเดียวครับ ขออภัยด้วยเพื่อนๆมือเดียวครับ อยู่ไกลกับช่างเลครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆครับ นี่ครับเฉลยครับ แต้มสองครับ มาไม่ได้โต้ครับเข้าแบบเหยียบไม่ได้ นี่เจ้าพงศักดิ์เลยครับ ครับต้องขออนุญาตปลดนกครับเพื่อนๆ ศักดิ์เล็กก็จัดอีกแล้วครับแต้มสามครับ แต้มสามครับวันนี้ครับ เจ้าพงศักดิ์เล็กครับ จัดได้แล้วครับ ตอนแรกใส่ทางนู้นครับมันไม่เหยียบครับมันไปโดนกิ่งไม้ก่อนครับ กิ่งไม้ถูกพะเนียดแล้วก็ลั่นก่อนครับเลยย้ายมาใส่กิ่งทางนี้ครับ โดนแล้วครับ มองเห็นแดด ฝืดเลยอันไม้ไม้สองฝืดมันงอแล้วมั้ง
เอ๊ะเอา
มองเห็นทะเล หันมาทางนี้มองเห็น นี่ครับ ทำได้แล้วครับแต้มสามครับเจ้าพงศักดิ์ครับ นี่ครับ ให้ช่างเลครับมาจับให้ครับ
<laughs> มาทางนี้ว่าจะได้ครูวะ
ฝากบอกลมทะเลที่พิจิตรด้วยครับ เสนียดเสาห้าหมานจริงๆครับ พเนียดไม้พยุงเสาห้าครับ
อืม
ลมทะเลที่อยู่พิจิตรครับ เอฟ ซี ของเราครับ
เอาเลยเลยเลย
สวัสดีครับผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นนะครับจะได้กลับบ้านแล้วครับ วันนี้เจ้าพงศักดิ์เล็กจัดสามแต้มเลยครับตัวเดียวเลยครับเจ้าคุณพันธ์วันนี้ไม่ได้แต้มครับ
ไม่ได้แต้มครับ
อยู่นี่ครับปั๊มปตทหลังปั๊มปตทสุรินทร์ครับ ก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้เราด้วยครับ พเนียดไม้พยุงครับของช่างเลครับนี่ครับจัดอีกแล้วครับสามแต้มครับ สวยจริงๆครับ หมานดีครับ
สองห้า
พเนียดเสาห้าครับ ผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ